บทที่ 1228 หยางเฉินลงมือหนึ่ง บูม ด้วยคำพูดเหล่านี้ทำให้ทุกคนตกใจอย่างสมบูรณ์ สีหน้าของหวาอิงเจียก็มืดมนสุดขีดดวงตาของเขาจับจ้องไปที่หยางเฉิน และพูดอย่างเย็นชาว่าความเย่อหยิ่งมีราคาที่ต้องจ่าย ผมก็จะคอยดูคุณจะสามารถแก้ปัญหาตรงหน้าคุณได้หรือไม่ โดยที่ไม่มีใครช่วย หยางเฉินไม่ตอบอีกต่อไปโดยยืนอยู่ห่างจากหลิวเหล่าก้วยเพียง3 หรือ 4 เมตร มองอีกฝ่ายอย่างสงบ
เมื่อเขามองไปที่หลิวเหล่ากุ้ยหลิวเหล่ากุ้ยก็มองไปที่หยางเฉิน สิ่งที่ทำให้ทุกคนประหลาดใจก็คือ ในดวงตาของหลิวเหล่ากุ้ยค่อนข้างจะดูเคร่งขรึมขึ้นเล็กน้อย
แต่ในความเคร่งขรึมนั้นยังคงมีเจตนาฆ่าแฝงไว้อยู่ หยางเฉินแกกล้าที่จะฆ่าศิษย์ของฉันวันนี้ฉันจะใช้เลือดของแกเพื่อปลอบประโลมดวงวิญญาณของลูกศิษย์ของฉันบนสวรรค์ ใบหน้าของหลิวเหล่าก้วยดูบิดเบี้ยวด้วยโมหะและออร่าบูโดชั้นยอดบนร่างกายของเขาก็เพิ่มสูงขึ้นในทันใด ในขณะนี้ทั่วทั้งโรงยิมศิลปะการต่อสู้ทั้งหมดเต็มไปด้วยแรงกดดันอันน่าสะพรึงกลัว
ในทางกลับกันหยางเฉินยังยืนอยู่ที่เดิมไม่ได้ปล่อยออร่าบูโดแม้แต่น้อย คนที่ไม่รู้ว่าเขาแข็งแกร่งมากเพียงใด ยังคิดว่าเขาเป็นเพียงคนธรรมดา
แต่ตอนนี้สิ่งที่ทำให้ทุกคนตกใจคือลูกศิษย์ของหลิวเหล่าก้วยเสียชีวิตด้วยน้ำมือของหยางเฉิน ซ่านกวนโหลก็เบิกตากว้างและพูดด้วยใบหน้าที่ไม่เชื่อที่แท้เขาเป็นคนฆ่าเหมียวหยุนกวาง ก่อนหน้านี้ที่เธอถามหยางเฉินเกี่ยวกับการตายของเหมียวหยุนกวางว่าเกี่ยวข้องกับหยางเฉินหรือไม่ หยางเฉินไม่ตอบเพียงแค่บอกเธอว่าโลกนี้ช่างกว้างใหญ่ไพศาลมาก ตั้งแต่เด็กซ่านกวนโหลเป็นความภาคภูมิใจของราชวงศ์ซ่านกวน เธอเติบโตขึ้นมาท่ามกลางความรักและความเอ็นดูของครอบครัวเพราะความสามารถของเธอในด้านบูโดนั้นแข็งแกร่งมากแต่เธอไม่เคยผ่านการต่อสู้ที่แท้จริงมาก่อน ด้วยความเย่อหยิ่งของเธอแม้ว่าเธอจะมีความแข็งแกร่งเพียงแดนเทพชั้นต้นเธอก็ยังต้องการที่จะต่อสู้กับหลิวเหล่าก้วยดูสักตั้ง แต่หลังจากที่ได้เห็นพลังของหลิวเหล่าก้วยด้วยตาของเธอเองแล้วเธอก็เข้าใจว่าความแข็งแกร่งของเธอนั้นสู้หลิวเหล่าก้วยไม่ได้เลย ดังนั้นเธอจึงไม่ปรากฏตัวบนเวทีแต่แค่ไปชักชวนกองกำลังระดับสูงอื่นๆให้ร่วมมือกันเพื่อจัดการกับหลิวเหล่าก้วยแทน วันนี้ผู้แข็งแกร่งที่อายุน้อยกว่าเธอได้รับเชิญจากหัวหน้าสมาคมบูโดและยังได้รับเชิญให้ต่อสู้โดยหลิวเหล่าก้วยที่เป็นผู้แข็งแกร่งแดนเทพชั้นยอด ถ้าคุณอยากสู้ก็สู้อย่ามาพูดมาก ทันใดนั้นหยางเฉินก็พูดขึ้นและทันทีหลังจากนั้นออร่าของแดนวิถีบูที่ไม่อ่อนแอไปกว่าหลิวเหล่าก้วยก็แผ่ซ่านออกมาจากร่างกายของเขาในฉับพลัน ในเวลานี้ผู้ชมต่างตกตะลึง เนื่องจากรัศมีที่เล็ดลอดออกมาจากหยางเฉินนั้นทรงพลังเกินไป แม้ว่าพวกเขาจะอยู่ห่างไกลแต่พวกเขาก็สามารถสัมผัสได้ถึงความกดดันของพลังบูโดจากหยางเฉิน มันเป็นไปได้อย่างไร ในทิศทางของสมาคมบูโดหวาอิงเจียก็ดูเหลือเชื่อ จนกระทั่งถึงเวลานี้เองที่เขาตระหนักได้ว่าคนที่หยางเฉินพึ่งพานั้นไม่ใช่หวางจ้านแต่เป็นตัวของเขาเอง หวาอิงเจียเองก็เป็นผู้แข็งแกร่งแดนเทพชั้นยอดแต่ในเวลานี้เขารู้สึกได้ถึงความกดดันที่น่ากลัวอย่างยิ่งจากร่างกายของหยางเฉิน ไม่เพียงแต่หวาอิงเจียเท่านั้นแต่คนอื่นๆในราชวงศ์ก็ตกตะลึงเช่นกัน ปังปังปัง ทันใดนั้นก็เห็นเพียงว่าพื้นใต้เท้าของหยางเฉินแตกปะทุขึ้นในทันทีและด้วยตำแหน่งเท้าของเขาที่ตรงกลางรอยร้าวก็ปรากฏขึ้นกระจายไปทั่วทุกทิศทุกทาง พี่เฉิน เมื่อรู้สึกถึงรัศมีที่น่าสะพรึงกลัวบนร่างกายของหยางเฉินที่แข็งแกร่งขึ้นใบหน้าของหมาชาวก็เต็มไปด้วยความกังวล เช่นเดียวกับหวางจ้านดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความเคร่งขรึม พวกเขาเข้าใจถึงสถานการณ์ของหยางเฉินเป็นอย่างดีเมื่อเขาโกรธความโกรธจะนำทางยาที่สมบูรณ์แบบที่เหลืออยู่ในร่างกายของเขาให้ทำงานทำให้หยางเฉินค่อยๆเข้าสู่ความบ้าคลั่งอย่างควบคุมตัวเองไม่ได้ หยางเฉินเดิมทีก็เป็นผู้แข็งแกร่งแดนเทพชั้นยอดอยู่แล้วเมื่อเขาเข้าสู่สภาวะเดือดดาลความแข็งแกร่งของเขาก็จะเพิ่มขึ้นอย่างมาก ถึงตอนนั้นแม้ว่าทุกคนในที่จัดงานจะรวมพลังกันคงมิอาจใช่คู่ต่อสู้ของหยางเฉินแน่ ภายในโรงยิมศิลปะการต่อสู้เย็นตูคงจะตายหมู่ มาชาวเราต้องหาทางหยุดมันเมื่อคุณหยางหลุดเข้าไปภาวะบ้าคลั่งก็จะไม่มียาแก้พิษ หวางจ้านกล่าวอย่างกระทันหัน มาชาวมองไปที่หวางจ้านและถามด้วยดวงตาสีแดงว่าณจุดนี้ปู่จานยังจะคิดลองไม่อยู่อีกเหรอครับอะ โทษทีผมแค่ตลกนิดหน่อย คุณคิดว่าเราจะยังสามารถหยุดเขาได้อีกหรือ หยางเฉินได้ปลดปล่อยความตั้งใจในการต่อสู้ของเขาแล้วและหลิวเหล่าก้วยก็กำลังต้องการต่อสู้กับหยางเฉินสถานการณ์นี้คงไม่มีใครสามารถหยุดการต่อสู้ครั้งนี้ได้แล้ว บางทีทุกอย่างคงขึ้นอยู่กับคุณหยางเท่านั้น หวังว่าเขาจะสามารถสงบสติอารมณ์ตัวเองได้นะ หวางจ้านกัดฟันพูด เมื่อทั้งสองเต็มไปด้วยความกังวลหลิวเหล่าก้วยก็ตะโกนอย่างโกรธเกรี้ยวตายซะ และพื้นก็แตกเป็นเสี่ยงขณะที่เขาขยับเท้าเกือบจะในทันทีเขาก็รีบพุ่งตรงไปด้านหน้าของหยางเฉินทันใด เห็นเพียง10 นิ้วของเขาเปลี่ยนเป็นกรงเล็บและเขาก็เตรียมการโจมตีหยางเฉินอย่างเมามัน สายตาของหยางเฉินไม่มีความตื่นตระหนกใบหน้าไม่เปลี่ยนและเท้าขยับเพียงเล็กน้อยร่างกายของเขาเบาและพริ้วไหวราวกับนกนางแอ่นและเขาก็ถอยห่างออกไป10 เมตรในทันที เขารู้โดยธรรมชาติว่ามีพิษกู่ซ่อนอยู่ในมือของหลิวเหล่าก้วยและแม้ว่าเขาเองหากถูกพิษก็จะไม่ดีแน่นอน สิ่งสำคัญคือสำหรับเขาในตอนนี้ยังคงต้องเหลืออีกส่วนหนึ่งของพลังงานเพื่อระงับออร่าที่รุนแรงที่คุกรุ่นอยู่ในร่างกายของเขา อาจกล่าวได้ว่าในเวลานี้เขาไม่มีทางต่อสู้ด้วยพละกำลังทั้งหมดของตัวเองได้และสามารถต่อสู้ให้หนักที่สุดเท่าที่จะทำได้โดยอาศัยหลักประกันว่าออร่าที่รุนแรงนั้นจะถูกระงับไว้ รวดเร็วมาก ทุกคนอุทานเมื่อเห็นร่างของหยางเฉินนั้นเร็วเกินไปและผู้แข็งแกร่งที่อยู่ภายใต้แดนเทพนั้นไม่สามารถจับภาพของเขาได้เลย แม้แต่ผู้แข็งแกร่งแดนเทพก็มองเห็นแต่ภาพที่ไม่ชัดเท่านั้น พวกเขาเพิ่งเห็นหยางเฉินอยู่ที่นี่วินาทีถัดมาก็ปรากฏตัวห่างออกไปหลายสิบเมตรแล้ว ดวงตาที่สวยงามของซ่านกวนโหลเต็มไปด้วยความตกใจและเธอก็พึมพำที่แท้นี่คือความแข็งแกร่งของเขาฉันเคยบอกกับตัวเองว่าเป็นอัจฉริยะด้านบูโดเมื่อเทียบกับเขาแล้วเทียบไม่ติดเลย สีหน้าของเย่ชงนั้นดูรับไม่ได้เอามากเขาเป็นคนที่มีพรสวรรค์ด้านศิลปะการต่อสู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในบรรดารุ่นหลานของราชวงศ์เย่และเขามีความแข็งแกร่งถึงกึ่งแดนเทพ เมื่อดูจากราชวงศ์ทั้งสี่แล้วมีเพียงพรสวรรค์ของซ่านกวนโหโร่เท่านั้นที่อาจมีคุณสมบัติที่จะเปรียบเทียบกับเขาได้ เขาอยู่ห่างจากแดนเทพชั้นต้นเพียงขั้นตอนเดียวแต่เขาอายุน้อยกว่าซ่านกวนโร่2 ปีหากเขาสามารถบุกเข้าไปในแดนเทพก่อนอายุ30ได้เช่นนั้นในรุ่นหลานของราชวงศ์ทั้งสี่ผู้ที่มีพรสวรรค์ด้านบูโดที่แข็งแกร่งที่สุดก็คือเขาแน่นอน อย่างไรก็ตามในเวลานี้เขาพบว่าชายหนุ่มที่อายุเท่ากันกับเขาสามารถต่อสู้กับผู้แข็งแกร่งแดนเทพชั้นยอดได้ นี่ก็หมายความว่าช่องว่างระหว่างเขากับหยางเฉินนั้นแตกต่างกันมากเป็นหนึ่งแดนเลยเหรอ ระหว่างแดนแม้ฟังดูอาจจะเล็กๆทว่าต่างล้วนมีช่องว่างขนาดใหญ่ยิ่งไม่ต้องพูดถึงจากกึ่งแดนเทพไปถึงแดนเทพชั้นยอดนั้นมันห่างไกลกันมากเพียงใด ในทิศทางของราชวงศ์หลงสีหน้าของหลงเคอซีดไปชั่วขณะทันใดนั้นเขาก็เข้าใจว่าทำไมหลงหวงถึงต้องการผูกมิตรกับหยางเฉินตั้งแต่แรกถ้าไม่ใช่เพราะหลงเฟยหยางลูกชายของเขาที่ไปยั่วยุหยางเฉินอีกครั้งจะเป็นไปได้อย่างไรที่หลงหวงและหยางเฉินจะผิดใจกันถึงขั้นนี้ได้ ผู้แข็งแกร่งของราชวงศ์ต้วนก็แสดงสีหน้าเคร่งขรึมและเมื่อพวกเขามองไปที่หยางเฉินดวงตาของพวกเขาก็มีแสงประกายวิบวับ ชายคนนี้ไม่ธรรมดาจริงๆเมื่อราชวงศ์ต้วนของผมสามารถนำเขามาใช้งานได้มันจะก่อให้เกิดประโยชน์มหาศาลแก่ราชวงศ์ต้วนของเราแน่นอน บทที่ 1129 หยางเฉินลงมือสอง ราชวงศ์ต้วนชายวัยกลางคนในชุดจีนโบราณชื่อต้วนหวูหยาเป็นผู้ควบคุมภารกิจดูแลราชวงศ์ต้วนในการเดินทางมาเยนตูในครั้งนี้ ต้วนหวูหยาทายาทคนที่จะสืบทอดตำแหน่งคนต่อไปของราชวงศ์ต้วนแดนบูโดคือแดนเทพชั้นปลาย องค์ชายเกรงว่ามันจะเป็นเรื่องยากที่จะทำให้เขายอมจำนน ข้างๆต้วนหวูหยาชายชราที่หลังโค้งงอพูดด้วยน้ำเสียงที่กระชับ ต่อหน้าราชวงศ์ต้วนของผมแม้ว่าเขาจะเป็นอัจฉริยะด้านศิลปะการต่อสู้ที่ยืนอยู่แดนเทพชั้นยอดเขาก็ต้องก้มศีรษะ ต้วนหวูหยากล่าวอย่างเย่อหยิ่งจองหองและเผด็จการ ชายชราส่ายหัวเล็กน้อย ชายคนนี้อายุเพียง 28 ปี แต่เขามีความแข็งแกร่งเป็นผู้แข็งแกร่งแดนเทพชั้นยอด เขาต้องมีภูมิหลังที่ไม่ธรรมดา แต่เรายังสืบไม่ได้บางทีเขาอาจมีบางอย่างเกี่ยวข้องกับตระกูลบูโบราณก็ได้ ฮะ ตระกูลบูโบราณเหรอ ใบหน้าของต้วนหวูหยาเคร่งขรึมอย่างยิ่ง ตระกูลบูโบราณตระกูลศิลปะการต่อสู้ที่ถูกซ่อนจากโลกในจิ๋วโจวอย่างแท้จริง สายเลือดตรงของตระกูลบูโบราณทุกคน ฝึกฝนศิลปะการต่อสู้มาตั้งแต่เด็ก และหลังจากอายุมากขึ้นจะถูกไล่ออกจากตระกูลบูโบราณเมื่อแดนบูโดทะลุผ่านแดนราชา นี่เป็นกฎของตระกูลบูโบราณมาเป็นเวลาหลายร้อยปี ดังนั้นเชื้อสายตรงของตระกูลบูโบราณจึงมีพรสวรรค์ที่แข็งแกร่งในบูโดและเหน็ดเหนื่อยมากกับการฝึกฝนบูโด มีเพียงทายาทสายตรงของตระกูลบูโบราณเท่านั้นที่สามารถมีพรสวรรค์ที่น่าสะพรึงกลัวในบูโดได้ ชายชรากล่าวอย่างเคร่งขรึม ต้วนหวูหยาเงียบอยู่นานจู่ๆก็พูดขึ้นว่า แม้ว่าเขาจะเป็นทายาทสายตรงของตระกูลบูโบราณอย่างมากก็มีแค่สายเลือดของตระกูลบูโบราณเท่านั้น ไม่เช่นนั้นตระกูลบูโบราณจะไม่ปล่อยให้อัจฉริยะบูโดออกมาข้างนอกแบบนี้แน่ บางทีพ่อแม่ของเขาอาจเพิ่งถูกขับไล่ออกจากสายตรงของตระกูลบูโบราณ หรืออาจเป็นบรรพบุรุษของเขาก็ได้ ชายชราพยักหน้าอาจจะอะนะ ถ้าเป็นเช่นนั้นชายคนนี้ก็เป็นระเบิดเวลาของจริงแล้วล่ะ แม้ว่าเขาจะเต็มใจที่จะเป็นสมาชิกของราชวงศ์ต้วน ราชวงศ์ต้วนก็ทำได้เพียงปรนนิบัติเขาเท่านั้น ไม่เช่นนั้นเมื่อตระกูลบูโบราณรับเขากลับไป คราวนั้นแหละก็จะเป็นจุดจบของราชวงศ์ต้วนของเรา ในเวลานี้ต้วนหวูหยาไม่มีความเย่อหยิ่งของเขาเช่นก่อนหน้านี้อีกต่อไป และคิดในใจอย่างเคร่งขรึม เขารู้ดีว่าในตระกูลบูโบราณมีคนที่แข็งแกร่งแบบไหนอยู่บ้าง มีผู้ที่เหนือกว่าแดนเทพด้วย ไม่มีการพูดเกินจริงเลยว่าผู้แข็งแกร่งอันดับต้นๆที่มาจากตระกูลบูโบราณสามารถกวาดล้างราชวงศ์ต้วนทั้งหมดได้อย่างง่ายดาย ปัง ในขณะนั้นหยางเฉินที่กำลังต่อสู้กับหลิวเหล่าก้วย ก็โดนหลิวเหล่าก้วยโจมตีและเขาก็กระอักเลือดออกมาเต็มปากทั้งร่างราวกับว่าวที่สายขาดบินออกไปไกลกว่า10 เมตรและหล่นลงพื้นอย่างหนัก พี่เฉิน คุณหยาง สีหน้าของหม่าชาวและหวางจ้านเปลี่ยนไปอย่างมาก โดยเฉพาะหม่าชาวความโกรธในหัวใจของเขาเพิ่มขึ้นอย่างบ้าคลั่ง หลังจากติดตามหยางเฉินมานานขนาดนี้ นี่เป็นครั้งแรกที่เขาได้เห็นหยางเฉินอาเจียนเป็นเลือดโดยถูกกระแทกขึ้นไปในอากาศ ในเวลานี้เกิดความโกลาหลขึ้นในที่เกิดเหตุ และผู้แข็งแกร่งแดนเทพหลายคนต่างก็งงงวยอย่างมาก เพราะพวกเขารู้สึกว่าออร่าบูโดของหยางเฉินไม่ได้อ่อนแอไปกว่าหลิวเหล่าก้วย แต่ไม่รู้ทำไมดูเหมือนว่าหยางเฉินจะกดบูโดของเขาเอาไว้ ทำไมเขาถึงต้องกดฝีมือตัวเองเอาไว้ หลังจากที่หลิวเหล่าก้วยเล่นงานหยางเฉินอย่างรุนแรงได้ เจตนาฆ่าในดวงตาของเขาก็แข็งแกร่งขึ้น และเขาจ้องไปที่หยางเฉิน และกล่าวว่า ไอ้หนูในเมื่อแกฆ่าศิษย์ของฉันวันนี้ก็ถึงวาระของแกแล้ว แต่อย่าเพิ่งกังวลไปฉันจะยังไม่ฆ่าแกในตอนนี้ในเมื่อแกกล้าฆ่าลูกศิษย์ของฉัน ฉันก็จะทำให้แกรู้สึกถึงความเจ็บปวดจากการสูญเสียคนที่แกรักแล้วฉันจะส่งแกไปลงนรกทีหลัง ทว่าทันใดนั้น บูมบูมบูม หยางเฉินซึ่งยังคงระงับความโกรธในร่างกายของเขาไว้ หลังจากได้ยินคำพูดของหลิวเหล่าก้วย เขาก็ไม่สามารถระงับมันได้อีกต่อไป ทันใดนั้นออร่าที่น่าสะพรึงกลัวก็ได้ปะทุออกมาจากร่างกายของเขา ปัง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 เพลงเพลงเพลง ด้วยความตกใจของทุกคนจู่ๆกระจกใสในโรงยิมก็แตกสลายในทันที การบีบบังคับกดดันที่น่าสะพรึงกลัวได้กวาดล้างสถานที่ไปทั้งหมด ในเวลานี้เห็นเพียงหยางเฉินยืนขึ้นตระหง่านแล้ว ดูเหมือนเขาจะได้รับบาดเจ็บสาหัสที่ไหนกัน ในเวลานี้ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยสีแดงและออร่าของบูโดที่เหนือกว่าแดนเทพชั้นยอดกำลังเติบโตอย่างดุเดือดในร่างกายของเขา พื้นดินที่อยู่ใต้เท้าของเขาทรุดตัวฮวบลงทันที พระเจ้า เกิดอะไรขึ้น ทำไมผมรู้สึกเหมือนผมกำลังจะถูกฆ่า หยางเฉินเป็นผู้แข็งแกร่งแดนอะไรกันแน่ ทำไมผมที่เป็นผู้แข็งแกร่งแดนเทพชั้นยอดถึงรู้สึกใจสั่น ในเวลานี้ทุกคนในโรงยิมศิลปะการต่อสู้เย็นตูต่างตกตะลึง แน่นอนว่าหลิวเหล่าก้วยรู้สึกได้ถึงรัศมีที่น่าสะพรึงกลัวที่มาจากร่างกายของหยางเฉิน และใบหน้าที่เย่อหยิ่งแต่เดิมของเขาเต็มไปด้วยความตกใจ คุณแดนบูโดของคุณไม่ใช่แดนเทพชั้นยอดแต่มันอยู่แดนเหนือธรรมชาติ หลิวเหล่าก้วยอุทานออกมาทันที แดนเหนือธรรมชาติ แดนเหนือธรรมชาติคืออะไร เป็นแดนที่หลังจากทะลวงผ่านแดนเทพมาแล้วไม่ใช่หรือ เมื่อได้ยินคำอุทานของหลิวเหล่าก้วย ผู้แข็งแกร่งรอบๆต่างก็ตกใจ แดนเทพชั้นยอดสำหรับพวกเขาแล้วเป็นแดนสุดท้ายที่พวกเขาใฝ่ฝันไปถึงในชีวิตนี้ ส่วนแดนที่เหนือแดนเทพชั้นยอดคืออะไร พวกเขาไม่รู้เลยและไม่เคยคิดที่จะไปเข้าใจ แต่ตอนนี้ชายหนุ่มอายุเพียง 28 ปีเขาทะลวงแดนเทพชั้นยอดจริงๆหรือ แม้แต่หลิวเหล่าก้วยก็ยังรู้สึกกดดันอย่างมากต่อบูโดในครั้งนี้ เป็นครั้งแรกที่เขารู้สึกกลัวผู้แข็งแกร่งบูโด ผัว ทันใดนั้นร่างหนึ่งก็ผ่านไปในทันทีและคว้าคอของหลิวเหล่าก้วยในฉับพลัน ขณะที่ทุกคนตกใจร่างของหลิวเหล่าก้วยก็โดนแขนของหยางเฉินยกขึ้นอย่างช้าๆเท้าลอยขึ้นจากพื้น ผู้แข็งแกร่งอย่างหลิวเหล่าก้วยในขณะนี้ถูกหยางเฉินจับคอเอาไว้ในมือราวกับว่าเขากำลังถือลูกไก่ยังไงอย่างนั้น เห็นเพียงหลิวเหล่าก้วยดิ้นรนอย่างบ้าคลั่ง และออร่าของบูโดแดนเทพชั้นยอดก็ระเบิดอย่างรุนแรงในทันที แต่มันก็ไม่มีประโยชน์ใดๆเลยและไม่มีทางที่จะหนีจากมือของหยางเฉินได้ นี่ มันเป็นไปได้อย่างไร ผู้แข็งแกร่งแดนเทพนับไม่ถ้วนต่างก็อุทานออกมา ด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียวหลิวเหล่าก้วยสามารถเอาชนะผู้แข็งแกร่งแดนเทพในไม่กี่วินาที แต่ในเวลานี้หยางเฉินถือเขาไว้ในอากาศด้วยมือข้างเดียว และเขาไม่สามารถแม้แต่จะหลุดพ้นได้ สีหน้าของหวาอิงเจียซีดมากก่อนหน้านี้เขายังคงเพ้อฝันว่าปล่อยให้คนอื่นสู้ไปก่อนและสุดท้ายเขาค่อยลงมือ แต่ตอนนี้มีผู้แข็งแกร่งแดนเหนือธรรมชาติที่น่าสะพรึงกลัวอยู่ประเด็นสำคัญก็คือการดำรงอยู่ของผู้แข็งแกร่งแดนเหนือธรรมชาติเป็นแค่ชายหนุ่มอายุเพียง 28 ปีทำให้เขารู้สึกว่าที่เขาได้ฝึกฝนบูโดมาหลายสิบปีต่อหน้าหยางเฉินเหมือนเขาเป็นเด็กเล่นขายของยังไงยังงั้น สีหน้าของเย่ชงก็ซีดมากเช่นกันตอนที่หยางเฉินกำลังจะต่อสู้กับหลิวเหล่าก้วยก่อนหน้านี้ซ่านกวนโหลได้ขอความช่วยเหลือจากเขาและต้องการให้ผู้แข็งแกร่งของราชวงศ์เย่ร่วมมือกันจัดการหลิวเหล่าก้วย อย่างไรก็ตามเขาได้ปฏิเสธ ถ้าเมื่อกี้เขาตอบตกลงด้วยความแข็งแกร่งของหยางเฉินการเอาชนะหลิวเหล่าก้วยนั้นเป็นเรื่องง่ายมาก แม้ว่าผู้แข็งแกร่งของราชวงศ์เย่จะไม่ได้มีบทบาทสำคัญ อย่างน้อยมันก็แสดงให้เห็นท่าทีของราชวงศ์เย่ เมื่อพวกเขาได้รับมิตรภาพจากหยางเฉินแล้ว ราชวงศ์เย่ก็จะทะยานสู่ท้องฟ้าในอนาคตและไปไกลกว่าราชวงศ์อื่นๆไม่ใช่เหรอ แต่ตอนนี้มันสายเกินไปแล้ว ต้วนหวูหยาก็มองไปที่หยางเฉินด้วยใบหน้าที่ตกตะลึง และพูดด้วยรูปลักษณ์ที่ไม่น่าเชื่อ เป็นไปได้อย่างไร หลิวเหล่าก้วยเป็นผู้แข็งแกร่งแดนเทพชั้นยอดในเมืองเหมียว ปรมาจารย์ที่เก่งในวิชาพิษกู่ผู้แข็งแกร่งแดนเทพทั่วไปไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเขาเลย ทำไมหยางเฉินจึงสามารถควบคุมชีวิตและความเป็นความตายของเขาได้ในคราวเดียว ชายชราของราชวงศ์ต้วนที่อยู่ข้างๆพูดด้วยท่าทางเคร่งขรึม องค์ชายท่านได้ยินแล้วไม่ใช่หรือว่าหลิวเหล่าก้วยเป็นเพียงผู้แข็งแกร่งแดนเทพชั้นยอด ส่วนหยางเฉินได้ทะลุแดนเทพชั้นยอดไปแล้วตอนนี้เขาถึงแดนเหนือธรรมชาติ ต้วนหวูหยาสะดุดและถอยหลังไป 2-3 ก้าว แม้แต่เขาก็เป็นครั้งแรกที่เขาได้ยินเกี่ยวกับแดนเหนือธรรมชาติ ถ้าเขารู้ก่อนหน้านี้ว่าหยางเฉินมีความแข็งแกร่งถึงระดับนี้แล้ว เขาจะริเริ่มเป็นเพื่อนกับหยางเฉิน จะรอสากกระเบือจนถึงตอนนี้ทำไม เขาไม่รู้ว่าเหนือแดนเทพคือแดนอะไร แต่เขารู้ว่าในตระกูลบูโบราณมีผู้แข็งแกร่งที่อยู่เหนือแดนเทพ เห็นได้ชัดว่าผู้แข็งแกร่งอันดับต้นๆของตระกูลบูโบราณคือผู้แข็งแกร่งแดนเหนือธรรมชาติ ไม่ว่าจะผู้แข็งแกร่งแดนเหนือธรรมชาติใดๆก็สามารถทำลายล้างราชวงศ์ต้วนได้อย่างง่ายดาย ผู้ที่แข็งแกร่งมากเช่นนี้เขากลับพลาดโอกาสที่จะคบหาเป็นเพื่อนที่ดีเช่นนี้ได้ ในใจของเขาเหลือเพียงความเสียใจภายหลังเท่านั้น ซ่านกวนโหลก็ตกตะลึงปากของเธอเปิดออกเล็กน้อยและในตาของเธอก็เต็มไปด้วยความตกตะลึง ในตอนแรกเธอคิดว่าการประเมินหยางเฉินของเธอนั้นสูงมาก แต่ตอนนี้เธอพบว่าการประเมินหยางเฉินของเธอต่ำเกินไปช่างต่ำเกินไปจริงๆชายหนุ่มผู้แข็งแกร่งเหนือแดนเทพชั้นยอดต้องมีพรสวรรค์ไร้เทียมทานขนาดไหนกันนะ บทที่ 1130 หยางเฉินลงมือ 3 ทันใดนั้นดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น เธอต้องได้ใกล้ชิดกับคนที่มีความสามารถเช่นนี้ ในฐานะราชวงศ์ซ่านกวนผู้หญิงที่มีความสามารถด้านบูโดที่แข็งแกร่งที่สุดแม้แต่ในราชวงศ์ทั้งสี่ในจิ่วโจว เธอไม่เคยพบชายหนุ่มที่มีความสามารถมากกว่าเธอ และแม้แต่เย่ชงเธอก็ไม่เคยเห็นเขาอยู่ในสายตา เธอชื่นชมและเคารพผู้แข็งแกร่งตั้งแต่ยังเป็นเด็กและครั้งหนึ่งเธอเคยสัญญากับตนเองว่าในชีวิตนี้หากเธอต้องแต่งงานเธอจะเต็มใจก็ต่อเมื่อได้พบกับชายที่มีพรสวรรค์ด้านบูโดที่แข็งแกร่งกว่าตัวเธอเอง มิฉะนั้นเธอจะไม่มีวันแต่งงาน เดิมทีเธอคิดว่าเธอจะไม่มีวันพบกับผู้ชายที่แข็งแกร่งกว่าเธอในชีวิตแล้ว จนกระทั่งวันนี้เมื่อเธอได้พบกับหยางเฉินเธอตระหนักได้ว่าเธออาจได้พบกับเทพบุตรในชีวิตของเธอแล้ว ปล่อย ฉัน ไป หลิวเหล่าก้วยพยายามอย่างเต็มที่ที่จะพูดสามคำนี้ ในเวลานี้ดวงตาของหยางเฉินเป็นสีแดงเลือดและรัศมีที่รุนแรงในร่างกายของเขากระทบอย่างบ้าคลั่งต่อผนึกที่เฝิงเสี่ยวหวานกดไว้บนร่างกายของเขา เขาไม่ต้องการฆ่าหลิวเหล่าก้วยแต่ในจิตใจของเขาอีกด้านมีอีกคนหนึ่งที่ดูเหมือนจะควบคุมร่างกายของเขาและต้องการฆ่าหลิวเหล่าก้วย พี่เฉิน อย่า หมาชาวคำราม หวังจ้านก็พูดอย่างกังวลว่าคุณหยางอย่าฆ่าเขาเลยคุณคิดซะว่าเพื่อเซี่ยวเซี่ยว คุณก็ฆ่าเขาไม่ได้เหมือนกัน พวกเขารู้ดีว่าในเวลานี้หยางเฉินพยายามอย่างเต็มที่เพื่อควบคุมอารมณ์ของเขาและเมื่อเขาสูญเสียการควบคุมโรงยิมศิลปะการต่อสู้เย็นตูทั้งหมดจะมีเลือดไหลเหมือนสายน้ำ ซ่านกวนโหลรู้สึกได้ตั้งแต่แรกหยางเฉินมีพลังรุนแรงอย่างยิ่งและในเวลานี้เมื่อเธอได้ยินคำพูดของหม่าชาวและหวังจ้านดูเหมือนว่าเธอจะเข้าใจอะไรบางอย่าง สักพักสีหน้าของเธอก็เปลี่ยนไปอย่างมากและเธอก็เกลี้ยกล่อมอย่างรวดเร็วคุณหยางคุณเอาชนะหลิวเหล่าก้วยได้แล้วและไม่จำเป็นต้องฆ่าเขาอีก เพราะว่าเขาเป็นผู้แข็งแกร่งชั้นยอดในเมืองเหมียวถ้าเขาตายที่นี่เกรงว่าทั้งเมืองเหมียวจะหาข้ออ้างเพื่อเข้าสู่ยุทธภพ การรับรู้ของเธอเฉียบแหลมมากและเธอสามารถรู้สึกได้อย่างชัดเจนในขณะนี้ว่าหยางเฉินกำลังดิ้นรนกับเจตจำนงของเขาเองเมื่อเขาสูญเสียสติเขาอาจกลายเป็นปีศาจโดยสมบูรณ์ หม่าชาวและหวังจ้านห้ามหยางเฉินไม่ให้ฆ่าและตอนนี้แม้แต่ซ่านกวนโหลก็มาห้ามด้วยซึ่งทำให้ผู้แข็งแกร่งทั้งหมดตระหนักได้ว่ามีบางอย่างผิดปกติ ในเวลานี้ในทิศทางของราชวงศ์หลงผู้แข็งแกร่งแดนเทพชั้นกลางที่มีวิชาในตาดวงตาคู่นั้นกลายเป็นสีดำทันทีจ้องมองไปที่ทิศทางของหยางเฉินทันใด เพียงครู่เดียวสายตาของเขากลับมาเป็นปกติและสายตาของเขาเต็มไปด้วยความกลัวราวกับว่าเขาได้เห็นบางสิ่งที่น่ากลัวอย่างยิ่ง ถงเหล่าคุณพบอะไร หลงเคอถามด้วยท่าทางเคร่งขรึม สีหน้าของถงเย่ค่อยๆกลับมาเป็นปกติแต่ส่วนลึกของรูม่านตายังคงเต็มไปด้วยความกลัว ผ่านไปครู่หนึ่งเขาพูดด้วยน้ำเสียงเคร่งขรึมร่างกายของเขามีพลังรุนแรงมากซึ่งดูเหมือนว่าจะถูกปิดผนึกและพลังนั้นกระทบผนังผนึกตลอดเวลาเมื่อตราผนึกในร่างกายของเขาแตกออกความแข็งแกร่งก็จะแข็งแกร่งขึ้น อย่างไรก็ตามด้วยแดนบูโดในปัจจุบันร่างกายของเขาไม่สามารถรองรับพลังที่รุนแรงได้เลยเมื่อผนึกแตกออกบางทีเขาอาจจะระเบิดจนตาย ตอนนี้เขาก็ได้พยายามระงับความรุนแรงในร่างกายของเขาไม่เพียงแค่นั้นแต่เมื่อพลังความรุนแรงแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆสติของเขาก็จะค่อยๆหายไป ทงเหยไม่ได้ระงับเสียงของเขาทันทีที่คำพูดเหล่านี้ออกมาบรรดาผู้แข็งแกร่งและกองกำลังระดับสูงที่อยู่รอบๆก็ได้ยิน แบบนี้นี่เอง แสงเฉียบคมในสายตาของหลงเคอกระพริบเช่นนี้พลังนี้ไม่ได้เป็นของเขาใช่ไหมเมื่อมันปะทุสิ่งที่เขาจะต้องเผชิญคือความพินาศ มิน่าล่ะที่เขามีความแข็งแกร่งเช่นนี้เมื่อตอนที่เขายังอายุน้อยที่แท้ความแข็งแกร่งนี้ไม่ได้เป็นของเขา เย่ชงที่ตอนแรกยังยอมรับไม่ได้เล็กน้อยหยางเฉินซึ่งอายุเท่ากันกับเขาแต่สามารถระเบิดสู่แดนเทพชั้นยอดก็ดูเหมือนจะถอนหายใจด้วยความโล่งอก ในทิศทางของราชวงศ์ต้วนชายชราข้างกายต้วนหวูหยากล่าวด้วยเสียงที่มีเพียงสองคนเท่านั้นที่ได้ยินองค์ชายต่อไปมันจะเป็นโอกาสสำหรับราชวงศ์ต้วนของเราหากคุณคว้าโอกาสนี้ไว้จะเป็นแรงสนับสนุนที่ใหญ่สำหรับราชวงศ์ต้วนในอนาคต โอ้ ต้วนหวูหยาเริ่มสนใจในทันใดดวงตาของเขาเป็นประกายและเขามองไปที่ชายชราและพูดว่าผมต้องการฟังรายละเอียด แม้ว่าพลังในร่างกายของหยางเฉินจะไม่ใช่ของเขาแต่ตัวเขาเองก็เป็นผู้แข็งแกร่งแดนเทพชั้นยอดอยู่แล้วถ้าเขาสามารถควบคุมพลังนี้ในร่างกายของเขาได้ในอนาคตเขาจะเป็นผู้แข็งแกร่งแดนเหนือธรรมชาติแน่นอน ชายชราพูดด้วยสีหน้าจริงจังองค์ชายลองคิดดูในบรรดาราชวงศ์ทั้งสี่ในจิ๋วโจวไม่มีผู้แข็งแกร่งสักคนเดียวที่เหนือแดนเทพชั้นยอด หากคุณใช้โอกาสนี้ผูกมิตรกับชายหนุ่มที่มีแนวโน้มว่าจะกลายเป็นผู้เหนือธรรมชาติในอนาคตหรือแม้แต่ช่วยเขาคุณว่าเมื่อเขาก้าวเข้าสู่ผู้เหนือธรรมชาติด้วยความสัมพันธ์ของคุณกับเขาจะมีใครสามารถทำลายสถานะของคุณในราชวงศ์ต้วนได้ ดวงตาของต้วนหวูหยาเป็นประกายขึ้นทันใดเขาเหลือบไปที่หยางเฉินที่พยายามควบคุมออร่าที่รุนแรงในร่างกายของตัวเอง และพูดด้วยน้ำเสียงที่กระชับแต่ว่าตอนนี้ยังไม่รู้ว่าเขาจะฟื้นคืนสติได้หรือไม่ ถ้าผมก้าวออกไปเพื่อช่วยเขาในเวลานี้ถ้าเขาควบคุมตัวเองได้ซึ่งนั่นก็ดีไปแต่ถ้าเขาควบคุมตัวเองไม่ได้งั้นผมควรทำอย่างไร ราชวงศ์หลงและราชวงศ์เย่รวมถึงสมาคมบูโดต่างนั่งดูการต่อสู้ของมังกรและเสือเตรียมพร้อมที่จะเอาผลประโยชน์ถ้าผมออกหน้าผมจะถูกห้อมล้อมด้วยกองกำลังหลักทั้งสามอย่างแน่นอน เมื่อหยางเฉินพ่ายแพ้ในการแข่งขันชิงตำแหน่งคิงแห่งเยนตูกองกำลังอื่นๆอาจรวมพลังกันเพื่อโจมตีราชวงศ์ต้วนของเรานะ ต้วนหวูหยาชัดเจนมากเกี่ยวกับสถานการณ์ที่อยู่ตรงหน้าเขา อาจกล่าวได้ว่าถ้าช่วยหยางเฉินมันคือการเดิมพันครั้งใหญ่ซึ่งจะทำให้ราชวงศ์หลงและราชวงศ์เย่ขุ่นเคืองไปพร้อมๆกันและเป็นการเดิมพันครั้งใหญ่กับสมาคมบูโดด้วย เมื่อแพ้ทั้งราชวงศ์ต้วนอาจถูกกองกำลังอื่นปราบปรามร่วมกัน สำหรับการแข่งขันชิงตำแหน่งคิงแห่งเยนตูราชวงศ์ต้วนอาจลดเหลือเป็นเพียงผู้ชมเท่านั้น อย่างไรก็ตามชายชราที่หลังงอจากราชวงศ์ต้วนส่ายหัวและพูดด้วยน้ำเสียงที่กระชับว่าองค์ชายคุณอาจคิดว่านี่เป็นการเดิมพันครั้งใหญ่แต่ผมไม่คิดว่ามันจะเป็นการเดิมพันครั้งใหญ่เลย เพียงแค่ความแข็งแกร่งของหยางเฉินที่เป็นแดนเทพชั้นยอดนั้นมันได้แสดงให้เห็นว่าเขาเป็นคนไม่ธรรมดาแม้ว่าเขาจะล้มเหลวในการก้าวเข้าสู่แดนเหนือธรรมชาติแต่เขายังคงเป็นผู้แข็งแกร่งที่ความแข็งแกร่งบูโดเทียบได้กับจักรพรรดิต้วนหวงที่สำคัญคือเขายังอายุน้อยมากและมีศักยภาพที่ไม่มีที่สิ้นสุด ถ้ามีตระกูลบูโบราณอยู่ข้างหลังเขาจริงๆเราก็ไม่ใช่แค่ผูกมิตรกับชายหนุ่มที่มีพรสวรรค์ด้านศิลปะการต่อสู้ที่โดดเด่นเท่านั้นแต่เป็นมิตรกับตระกูลบูโบราณที่แข็งแกร่งมากอีกด้วย ผมมั่นใจได้ว่าวันนี้เขาจะไม่เป็นอะไรแน่นอนแม้ว่าเขาจะควบคุมไม่ได้จริงๆก็จะมีคนมาช่วยเขา สำหรับการแข่งขันชิงตำแหน่งคิงแห่งเยนตูมันเป็นแค่เกมองค์ชายน่าจะเข้าใจได้ใช่ไหม ด้วยความแข็งแกร่งของราชวงศ์ต้วนของเราแล้วจะมีราชวงศ์ใดหรือกองกำลังระดับสูงใดที่กล้าหาเรื่องเรา หลังจากฟังคำพูดของชายชราดวงตาของต้วนหวูหยาก็เป็นประกายและดวงตาของเขามองไปทางหยางเฉินอีกครั้ง ในเวลานี้ดวงตาของหยางเฉินเต็มไปด้วยสีแดงและรัศมีที่รุนแรงในร่างกายของเขาแข็งแกร่งกว่าก่อนหน้านี้มาก หลิวเหล่าก้วยถูกเขาแขวนไว้กลางอากาศหนีไม่พ้นสักที หลายครั้งที่หยางเฉินกำลังจะหักคอของหลิวเหล่าก้วยแต่ร่องรอยของสติก็เตือนเขาว่าอย่าฆ่า หลิวเหล่าก้วยอยู่บนความเป็นและความตายหลายครั้งเขารู้สึกว่าคอของเขากำลังจะบิดเบี้ยวแต่หยางเฉินก็ดึงสติได้อีกครั้ง ไสหัวไป ทันใดนั้นหยางเฉินก็คำรามลั่นและด้วยการสะบัดมือของเขาร่างของหลิวเหล่าก้วยก็กระเด็นออกไปหลายสิบเมตรโดยตรง ปัง ด้วยเสียงกระแทกอันดังร่างกายของหลิวเหล่าก้วยกระแทกเข้ากับผนังของโรงยิมอย่างหนักด้วยการ กระแทกที่รุนแรงนี้หลิวเหล่าก้วยพ่นเลือดออกมาเต็มปากและออร่าบูโดบนร่างกายของเขาก็อ่อนแอลงทันใด พี่เฉิน หมาชาวดูกังวลและเรียกเขา ไสหัวออกไป ไสหัวออกไปจากที่นี่ ไสหัวออกไปจากที่นี่ให้หมด หยางเฉินคำรามเสียงดัง ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความเจ็บปวดที่บิดเบี้ยวและพลังอันรุนแรงในร่างกายของเขายังคงกระทบกับผนึกในร่างกายต่อเนื่อง เขารู้สึกว่าเขาจะทนไม่ได้อีกต่อไปตราผนึกดูเหมือนจะแตกร้าวนับไม่ถ้วนและมันเป็นขั้นตอนสุดท้ายก่อนที่ผนึกจะแตกอย่างสมบูรณ์ ดวงตาของหมาชาวและหวางจ้านเป็นสีแดงพวกเขารู้ดีว่าทำไมหยางเฉินถึงต้องการให้พวกเขาไสหัวออกไปเขากำลังจะระเบิดและคงกลัวว่าจะฆ่าพวกเขาด้วยมือของตัวเอง ทุกคนออกจากโรงยิมเดี๋ยวนี้มิฉะนั้นจะถูกฆ่าอย่างไร้ความปราณี หมาชาวพยายามทนต่อความเจ็บปวดในใจและคำราม หวางจ้านก็ตะโกนว่าภายใน1 นาทีทุกคนออกจากโรงยิมซะไม่เช่นนั้นตายหมู่ ซ่านกวนโหลเข้าใจความหมายของหยางเฉิน สีหน้าไม่เต็มใจในที่สุดเธอก็ได้พบกับเพื่อนที่มีความสามารถด้านบูโดที่แข็งแกร่งกว่าตัวเธอ แต่ตอนนี้กลับหนีไม่พ้นผลคือการเสียสติไปแล้วหรือ สวรรค์แกล้งกันชัดๆ ทุกคนออกจากโรงยิมทันทีไม่เช่นนั้นจะถือเป็นศัตรูของราชวงศ์ซ่านกวนของฉัน ซ่านกวนโหลก็ตะโกนเช่นกันทุกคนในโรงยิมต่างตกตะลึง ทำไมถึงให้พวกเราออกจากโรงยิม ใช่พวกเราทั้งหมดได้รับเชิญมาที่นี่ แม้ว่าเราจะไม่มีสิทธิ์เข้าร่วมการแข่งขัน อย่างน้อยเราก็มีสิทธิ์ดูการแข่งขันใช่ไหม ใช่เราไม่ไป ในเวลานี้ใครจะไปรู้ว่าผู้แข็งแกร่งแดนราชาธรรมดาเหล่านั้นไม่ได้ตระหนักอะไรเลยว่าสถานการณ์ตอนนี้ของพวกเขานั้นอันตรายแค่ไหน